มาเออครบพอดีโอเคเรามานะ
เลเวลวัน
ไม่ไม่ใช่เนี่ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไม้ดัดแรก ผมเห็นมันมีเหรียญอย่างเนี้ยลองเดินไปเก็บเอ้ยทำไมมันวิ่งไม่ได้วะ
เหรียญซ้ายเออไปเลย เออมันวิ่งไม่ได้อะได้แต่เดินอะ เข้าเลยใช่ไหม มันต้องหากุญแจคุณ
นี่ไงผมเจอกุญแจแล้วพี่นี่ไงมาเก็บสิพี่
เอา เอาไม่หยิบอ่ะ
ให้พี่เก็บไง
มันต้องหยิบไป
ไม่รู้เหมือนกัน
มาขับมาขับมา <laughs> ทำไมมันขับมันเร็วกว่ากูวะ
<laughs> ผมโกงได้มีอีโมดว่าอ้าวผมไม่มี
ขับมาแล้ว
key ว่ะไอ้เหี้ยมันบอกผมไม่มี key
ไป
เอาชิบหายแล้ว
ก็ไปเก็บมาสิ
อ๋อมัน warp spawn ใหม่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยใครเคาะอะไรวะครับผมได้ยินเสียงคนเคาะล็อกเกอร์
เหรอ
เออแก
มันอันนี้ให้หาอะไรวะเนี่ยหาคีย์การ์ดน้องแมวเอ๊ะมีเหรียญมีเหรียญตรงนี้
ฟัง
เฮ้ยเสียงละฮือ
เฮ้ย
เสียงดังฮือ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงประตูเนี่ยไอ้สัสมัน jump scare ผม
มาเก็บเหรียญกันมาเก็บเหรียญกัน
ต่อไปกูไม่เดินนำแล้ว
คีย์การ์ดคีย์การ์ด
เฮ้ยทำไมกูเก็บไม่ได้เนี่ย เฮ้ยเหมือนกดตรงนี้ได้
เฮ้ยโอ้โห
ปินนี่ไง
โอ้โหชักในเครื่องปริ้นโอ้โห
อ่ะเดี๋ยวผมเอาไปก่อนลองกดนี้กดได้ป่ะ
ไม่ได้เอ้ยได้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 นี่ไงได้ได้
หรือว่าผมต้องเอาไปใส่ก่อน ไป
มาใส่พร้อมกันโจะพร้อมกัน ไปไหนคุณ
อ๋อห้องมัน เลเวลต่อไป
เฮ้ยตรงนี้มีค้อนคุณ นี่นี่นี่ค้อน จะเป็นค้อนตอหรือเปล่าวะตอกระดอก เดี๋ยวต้องมาให้ตีสักห้องหนึ่งแน่เลยที่มันมีอะไรสำคัญเฮ้ย
รูปปั้นรูปปั้นเนี่ยครับตีรูปปั้นไง
รูปปั้นเหรอใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะครับ ผมว่าไอ้ตรงแพที่คุณเจอเนี่ยเทเลทับบี้อ่ะนี่เนี่ยนะ อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เอาหายไปเลย
อันนี้อะไรห้องอาหารตอนนั้นมีมีดด้วยคุณ
เลเวลสามแล้ว เดินตามเองดีกว่า
เดาโจะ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  เอ้ยอย่าพึ่งดีไม่ได้หยิบเลยอ่ะ เอ้ยเอาไปหมดเลยเอาได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยผมไม่ได้เอาผมไม่ได้เอาไป
เนี่ยได้แล้ว นี่กันได้ด้วย
ดอยดอยละ
โอ้ยอย่างนี้เทเลทับบี้ผมก็ไม่กลัวแล้วดิมีอาวุธแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดูอย่างอื่นก่อนเฮ้ย
เออเสียงนะ คุณทำอะไรแตกอ่ะ
เสียงจานหล่น
คุณทำแตกได้ยังไง
จานหล่นผมเดินชนจานหล่น ผมอยู่กินสิเหมือนเก๊กกินเลย
ดูดิ โหเบอร์เกอร์
โอ้
ไส้กรอกอู้ขนมปังอันนี้อะไรอ่ะโอ้โหน่ะอือหือบะหมี่ เกี๊ยวซ่าโนนัท
มันมี ขนมปังคอนดอก
โอ้มีพิซซ่าด้วยคุณพิซซ่าที่คุณอยากกินเฮ้ยน้องเขาหมุนได้ด้วยไอ้ตัวนี้เหรียญเหรียญมาเก็บเหรียญก่อน
ชาร์จ
เย้ ไปไปน่าจะทางนั้น
เริ่มเน่าลงเรื่อยๆแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
มันเริ่มมืด
อ๋อมันทางที่เราตีเหมือนกันนี่หว่า
นี่ไงเราไปตีฟันกระดาษนี่ไง
ใช่เหรอเออว่ะฟันกระดาษ
นี่ไง
นายฉลาดมากเลยอะ ทำไมนายฉลาดอย่างนี้นะ
อะไรเป็นอะไรมันเป่งเป่งเป่งวะ
น้องเขาหมุนหมุนหมุนฟันดาบ
เฮ้ยคอปไอ้เหี้ยเทเลเพนปี้สีเหลือง
กลัวเหรอมันก็เอาดาบฟันมันเด้
มันเดินไปแล้ว
เฮ้ยเอะเออ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะอย่างเงี้ยเหรอ มันบอกเอโอเอโอโอเค ไม่ใช่หนูมันมิกกี้ ไปไหนต่อวะ
นี่ให้เราทำอะไรเนี่ย
เอ้ยนี่นี่นี่ เฮ้ยห้องลับห้องปีศาจ เฮ้ยเดี๋ยวจะปิดทำไมแล้ว เฮ้ยมึงกวนตีนกูละไอเวน
คิดว่ามันก็คิดว่าเทเลทับบี้มัน
เฮ้ย อันนี้มี pick up อะไรซะด้วยเฮ้ย pick up บันได บันไดขึ้นเนี่ยไปชั้นหนังสือแปลว่าต้องให้ขึ้นนี้นี่
เฮ้ย
I see you ฉันเห็นแก
มา มาเป็นซาวรอนเลย
ไปขึ้นไป
เฮ้ยมันต้องมีเหรียญก่อนดิวะ
มีเหรียญเหรอเออใช่ป่ะแต่ละห้องมันต้องมีเหรียญ
ไม่มีไม่มีต้องหาเหรียญแต่ละห้องมันจะมีเอาหรือว่ามันไปอยู่ข้างหน้า
เออน่าจะใช่ในห้องไม่ไม่มีเลย
เดี๋ยวเพราะดูตรงนี้มัน
มันมีแต่นี่อย่างเดียวปะขึ้นไป
I see you
เอาน้องขึ้นไปเลยก่อนแล้วไอ้ชี้
น้องก็เดินนำไปแล้ว บอกว่าพวกพี่ช้า
เองลองเอาหัวมุดในในท่อไอ้ที่มันเป็นเนี่ยข้างๆดิเผื่อเจอมิกกี้
เนี่ยก็เดินถ่ายถ่ายไปอยู่
เอาไม่มีอ่ะ
ไม่มี
จากตลจากร้อนๆก็ไปขำซะแล้ว
เฮ้ยไอ้ขอบค่าติดว่ะ
ฮะติดได้ไง
อ๋อเดินได้แล้วเดินได้แล้วเดินได้แล้วเดินหัวมันติดมันอยู่อยู่มันยืนเอง
เออแย่นะครับเนี่ย
ไอ้น้องก็ติดแล้วว่ะ
นี่ติ๊กเขาเหรียญติ๊กเหรียญไง
อ๋อ
ทำไมสู้มันใหญ่กว่าหัวผมวะเนี่ย
โอ้โห
ดูดิโอ้โห
ก็ก็พวกเทเลแทปปี้ไงมันตัวใหญ่
เออว่ะ
ตอนผมเห็นตัวมันตัวมันสูงมากเฮ้ย
เฮ้ยลวก ไอ้กูติด ช่วย ช่วยเลย โอ้โห ติดท่อ
กระโดดไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ด้วย
แบบมึงเดินยังไงติดท่อเราเดินมาตั้งไกล
ก็มัน ก็มันโหลดมาติดท่ออ่ะ บอกจีเอ็ม
แล้วมึงจะทำท่อไว้ทำเมื่ออะไรเออมึงจะทำท่อไว้ทำส้นตีนอะไร
ดิให้มาแก้บั๊กไอ้สัส โอ้ my god ช่วยด้วยแต่กูติดท่อ
เฮ้ยแต่มันไปไหนไม่ได้นะเว้ยคอป คอปเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ก่อน เหมือนเราจะตกลงมาติดอยู่
เฮ้ยแล้วปล่อยน้ำอย่างนี้แล้วจะ จมเตะสิครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็ลอยขึ้นไงเดี๋ยวมึงก็ลอยขึ้นไง
เออว่ะ เธอฉลาดมากเลย
เอ้ยคอปเนี่ยเออน้องเขาเจอน้ำแล้ว แล้วมึงนึกภาพถ้าเขาเล่นคนเดียว
เฮ้ย ออกได้แล้ว
เฮ้ยทางทางออกมาอยู่ทางนู้นเนี่ยคอปนี่
เอาไม่ใช่เหรอเอาเชี่ย
เออ เอาผมก็เฮ้ย
เฮ้ยเทเลตัว
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งพุ่งมาเลยชัดไอ
เหี้ย
ไอตัวสีแดงชื่ออะไรนะกูลืมละ
ตัวสีแดง
ไอ
ลาล่า
ลาล่าเออ
เออ
แม่งพุ่งมาเลย
เหรียญเหรียญเหรียญ
แม่งเดินมาตรงๆไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ฟันเหลืองมาหน่อยนะ
มึงนึกภาพเลยถ้ามึงเล่น แต่ถ้ามึงเล่นคนเดียวเมื่อกี้เนี้ยคือเกมจบแล้วนะเว้ย
นั่นเลยเด็อันนี้บันไดเอาไปได้ป่ะเฮ้ยเอ้ยขวามือเหมือนหยิบอะไรได้อีเวทรี
กระได กระไดตัวเอง
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กุ้งเหรอ คืออะไรวะ
บ้าไอ้เหี้ยมันคืออะไรไม่รู้เก็บไปโกลานนะ
ไส้เดือนหยิบไปได้
มันคือ งูตะขาบ
ไม่ใช่เหรอมันพิกกี้
สายไฟเปล่าวะไอ้คอป น่าจะเป็นสายไฟนะไล่ตามสายไฟไปมันเปิดไม่ได้
สายไฟหรือประทัด
สายไฟนี่ไงเห็นไหม
ล่ะ
มันต้องการแบตแบตเตอรี่ แต่เรายังไม่มีแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ไปหาที่ไหน นี่นี่นี่แบตเตอรี่อยู่ในนี้สองก้อนเลยเนี่ย อ่าออก ใส่แบตเตอรี่
แล้วก็เอามาใส่เอาน้องเขาใส่แล้ว
เอาใส่แล้วเหรอตัวแย่เลย
เราก็ใส่ใส่ไฟตรงนี้
ตัวไหนอ๋อโยงใส่ตามพื้นอ่ะนะ
อ๋อ เออ
อ๋อหมดแล้ว
เสร็จแล้วก็ไปโยงอีกนี่ตรงนี้ต่อไปตรงนี้
โอเค อันนี้ผมใส่ก้อนหนึ่ง ตัวสีแดงน้องโพฮะอ๋อโทษทีฮะ
อ๋อน้องโพอ่ะโทษทีโทษทีผมจำผิดแล้วลาล่าตัวไหน
เออ
เฮ้ย
ตัวเหลืองวะ น่าจะตัวเหลือง
น้องโพ
มันมีเพศ
โพเมทีอูดอ่ะ
เพศเมียสองแล้วก็เพศผู้สอง เป็ดทำไมเป็ดมีอะไร
เป็ด
ไม่มีอะไรเลย
มันน้องกระติกเฉย
อะไร มันสระน้ำโรงเรียนนี่นะ
เฮ้ยเหรียญ
เฮ้ยเหรียญ เย่
เฮ้ยคอปกูเห็นไฟมันกระพริบกระพริบในนั้นอ่ะ
ไหนอ่ะอันนี้มันห้องไอ้นี่นี่เปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยห้องเปลี่ยนเสื้อห้องเปลี่ยนเสื้อ
เราก็ต้องไปที่นั่นแหละ
เฮ้ยขวามือมีอะไรแป๊บนึงนะขวามืออ๋อกล่องพยาบาลเก็บไว้ไม่ได้
ดูเปิดมา
อ่ะใครเป่านกหวีดละ
เฮ้ยเสียงอะไร
มันมีคนเป่านกเป่าคุยอ่ะฟิว ใครเป่าคุยเล่นเป่าเสียงเพี้ยนงี้อาจารย์กระทืบนะครับ
เดี๋ยวเดินดู น้องขอแก้ปริศนาแล้วเว้ย
เฮ้ยแกเร็วจัง
ถังดับเพลิง
โอ้ย
นี่มันรี
repair
respawn
repair ซ่อมมาไหนนะ เฮ้ยน้องเขามาเชื่อมนู่นเลยป่ะเชี่ยน้องเขาสมองไว เขา
เรา
เขา smart heart มากเลยอะ
เราเอาจี เราจีจีอะเดอะเทเลแท็บเฮ้ย ผมถือไฟฉายดีกว่าวะผมเห็นอะไรแวบๆในห้องนี้
ไฟฉายดีกว่าอันนี้ห้องอาบน้ำไม่มีอะไร
เนี่ยไอ้ข้างบนป่ะเนี่ยทางมันเหมือนไปได้เลยครับเนี่ยมันเหมือนมีประตูซ้อนอยู่ข้างหลังอะ
น่าเลยดิ เฮ้ยได้จริงด้วยโอ้ยจะโดนหลอกมันกดต้องกดกระโดดไว้กระโดดข้าม
เออเออผมเข้ามาแล้ว บอกว่าทางมันเหมือนไปต่อได้อะ
เชี่ย ฉลาดมากเลยพวกคุณน่ะกิน smart heart เก่งมากเลย
<laughs> กูไม่ได้แดกอาหารหมา
<laughs>
เหี้ย
เจอไฮเจอไฮเจอเอ้ยตรงนี้มีล็อกเกอร์ให้
ไปเร็วไปเร็ว
search ล็อกเกอร์ตรงนี้ได้
ทำอะไรวะไม่เห็นได้เลยเลย
ไม่มีอะไรเลยต้องต้องไล่ดูล็อกเกอร์
เอ็งเปิดไปเลยแล้วกันแต่ข้าไปเดินดูเฮ้ยเดี๋ยวโดนผีกัด
ไปก็ไปด้วยกันโดนหลอกด้วยกันนะ อืม เอาใครได้ crowbar มานะ เอา crowbar ไปก็ได้
ผมไม่ได้เนี่ย
อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็น
นี่ไอ้ข้างบนเนี่ยครับนี่ไงช่องอากาศ
ได้ เฮ้ยทำไมเองฉลาดอย่างนี้ อุ้ยฉลาดจริงๆ
ระวังนะเว้ยในท่อแบบเนี้ยเฮ้ย <laughs> เหี้ย
<laughs> จะเอ
เหี้ย
นี่เราโพเองนะฝันเขาสวยเปล่า
มันฟันเหลืองเหรอวะผมยังไม่เห็นใกล้ๆเลย
ฟันเหลืองฟันเหลืองแหลมๆอ่ะ เออ
อ๋อฟันปีศาจ
ตานี่แดงกล่ำเลยบอกแล้วให้นอนเยอะๆ
ฮึบฮึบ
อ่ะ nothing nothing crowbar form
เฮ้ยกระจกที่เฮ้ย
โอ้ยไอเหลือง <laughs> ไอเหลืองแม่งขโมงกระจกไอเนี่ยลาล่าของแท้
อันนี้ลาลายอะสีเหลืองอะเฮ้ยเหรียญด้วย
เออ ตัวเตี้ยสุดก็โพแหละตัวแดง
ลาละ ลา ลาลาลาอยากแย็บ
นี่ประตูนี้เปิดได้ อ้าว ล็อกต้องหาทางไป ลิฟต์ต้องหาอะไร
ห้องนี้ยังไม่ได้ดูเลย
ต้องหาอะไรมาซ่อมต้องหา repair มาซ่อม นี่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  เข้าทางนี้ครับ นี่ไง repair ข้างๆเลย เดี๋ยวดูรอบๆก่อนเผื่อมีอะไรให้หยิบเพิ่ม ไม่น่ามีแล้วไปไปซ่อม
เปิดไม่ได้ครับ
เอาทำไมนี้เปิดไม่ได้อะอุตส่าห์เข้ามาข้างหลัง เฮ้ยซ่อมได้แล้วเชี่ยเก่งเกิน
ใครเขาเอาอันนี้มาเชื่อมลิฟต์วะกูอยากจะเหลือจะเชื่อ
อะไรก็เป็นไปได้คุณ
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอยู่ๆตัวพวกเองสปอนใหม่วะน่าจะเจออะไรวะ
กินเป็นฟิวกินเป็นฟ้าบานาน่านะอู้ เลเวลสิบ
เฮ้ยเราเรา เราลงมาเรื่อยๆเลยวะ
มีกี่ด่านกันเนี่ยเอ้ยมันห้อง ห้องวิทยาศาสตร์วันนี้
ก็เหมือนก็เหมือน
Resident Evil
สรุปเทเลทปี้มันเกิดจากทดลองที่เฮ้ยเสียงอะไรครับ
นี่ใครงัดอะไรวะ
เออ
เฮ้ยกล้วยเฮ้ยกล้วยกล้วยนางวิวแชร์ เก็บเหรียญเก็บเหรียญก่อน
เฮ้ย
ต้องหาคีย์การ์ด คีย์การ์ดสีดำ
รูปร่างมันเป็นไงวะ สีดำ
การ์ดสีดำเออเป็นโลโก้
บัตรไมดัส
บัตรไม่ได้ ผมว่าเข้าห้องนี้แหละ นี่ไงเข้าได้โอ้โหโดดเข้าไปเลย แล้วก็กดที่นี่เปล่าวะมันไปบอกเป็นการ์ดใช่ไหม นี่นี่นี่ตรงตรงโซฟาตรงโซฟา ได้ละ
เก็บไปเลย
แม่กระโดดเข้าไปในหน้าต่างเขาเลยสุดยอดจริง
ผมรูดไม่ได้ปะ
ๆมาผมรู้เอง ไป
โอเคไปได้ต่อ
เลเวนเทเวล อันนี้ห้องอะไร X X ray แน่เลย
ห้อง เออ มันมีแบบเหมือนหนังชัตเตอร์อะเทเลทับปี้นั่งอยู่บนคอจนคองอนะแขนหักเลยนะ ที่ต่อยเราเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ นั่งคอมเยอะเรา
ขอให้หาอะไรก่อนอันดับแรก
ยังไม่รู้เลย เฮ้ยนี่ข้ามได้ อันนี้กระโดดข้ามได้ เอาติด
เราจะไปยังไงอ่ะมันก็จะติดอ่ะ
ก่อนนะต้องหาทริกส์
แล้วน้องเขาอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก่อน เขาบอกไม่ฮะโอ้เกือบติดบั๊ก ไม่ฮะแปลว่ามันหลุดฮะ เขาบอกไม่เขาบอกหลุด
เวรกลับแล้ว
ตายแล้ว
เรามาไกลเกินกว่าที่จะกลับหลังแล้วดิลูกพี่
ใช่แล้ว
เราต้องหาของ เราต้องใส่ชุดพยาบาลปลอมตัวนี่ไง
นะต้องใส่ด้วยเหรอ
เนี่ยใส่ชุดพยาบาลเร็วเร็วเร็ว
นั่นไม่ได้ใส่ใส่อันนั้นมูด
<laughs>
ผมก็ไปทางนั้นอย่างเดียวเลยเราจะไปได้ รอด้วย
เฮ้ยตุ๊กตาแมวตาแดง
มันก็ตาแดงทุกตัว
ตุ๊กตาแต่ไม่มา บาดาลบาดันบาดาล
อะไรภูมิแบบดมบาดาลวะ นี่เลื่อน
กลัวต้องต้องมีแน่นอนเลยวะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนให้หมด <laughs> ไอโพ โพแม่งชอบทำให้ตกใจตลอดเลย
เราเล่นเราแล้วเลย โอ้โหฟันมันแบบไอ้เหี้ยนี่มันกิ้งงับงับชัด
กินกำครับ อันนี้ล็อกเกอร์ต้องหารหัส ต้องหา password คุณ password กี่ตัวไม่รู้อะ
ๆหนึ่ง สี่สามสาม
ใช่เหรอ งั้นผมไปเซเว่นแป๊บนะครับโอเคครับ
ไปได้แล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ฮะใช่เหรอ
เออผมรอผมรอผมรอ
เอาไหนใช่ยังไม่ได้ password เดี๋ยวมาเอาเล่นแล้ว
ก็บอกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะหลอกผีหลอกจะได้ไม่ต้องตกใจเพื่อนหลอกน่ากลัวกว่า password อยู่ที่กระดานหลับตาแล้วจะมองเห็นปิดไฟเขาปิดไฟ
ไม่มีเลย คุณหลอกผมเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยไฟตรงนี้ มันเหมือนกดแล้วจะได้นี่ไง
เออก็บอกแล้ว
กดไฟตรงนี้มันได้ทำไมไฟฉายนี่ไม่ได้วะหนึ่งห้าแปดสามเดี๋ยวผมเดินเข้าไปเลย
หนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งห้าแปดสาม
อันนี้แล้ว ห้องชันสูตรศพแน่เลย
มันลงมามันไม่ใช่โรงเรียนแล้วครับไปไปมามามันเริ่มเหมือน
Resident E แต่
เออ
ผมว่าต้องกระโดดเข้าไปเปล่าวะไม่ได้อะ
ไม่ใช่แล้ว เอ่อ
ประตู Find the other way ต้องหาทางอื่นเฮ้ยตัวนี้มีอะไรด้วยคุณฮะมีหินเฮ้ยได้หินได้หินเออเด็กปลาหิน
ปากระจก ปากระจกปากระจก
ของแท้ เอาอันนี้ไปปลาใส่ไอ้โพได้ปะ ไอ้โพ เข้ามาดิปลาหินใส่นะ อ้าวโถ <laughs> ไม่ได้แล้วมันหาย
มันหายแล้ว
ลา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 
เราลึกลงมาเรื่อยๆแล้วเพื่อนความน่ากลัวมันเริ่มกำเนิดก่อเกิดขึ้นในใจ ฉัน
Resident Evil เดาดีเดาเดาโจ
เอ่อ
ไอ้ตัวนี้มีเหรียญ เย่ไปไป
เฮ้ย
อะไร
เขาเห็นใครเลยระวังกับดักหนาม
เป็นไร
เฮ้ย
แค่กับดาว
อ๋อมันโดนได้ไม่เป็นไร
โอ้มันต้องมีสักทาง
เหมือนจะต้องเริ่มหนีอะไรสักอย่างแล้วว่ะเออ
ใช่เหรอนี่อ่ะนี่นี่นี่สวิตช์สวิตช์
เออ
open cell อยู่นี่อยู่นี่
กลับเลย
สับแล้วไปเลย
บึ้ม
เอ้ยตัวนี้เหรียญ เหรียญละสามพันเก้า
To holy everyday adventure นี่ข้างบนมองสูง
อ๋อนี่ไงนี่นี่เออใช่ต้องปีนขึ้น เฮ้ยนี่เราออกจากท่อแล้วอ่ะพี่ชาย
อะไรอ่ะกูไม่เห็นอะไรเลย
แม่งพุ่งมาใส่กูอีกแล้ว คนเป็นร้อยเป็นพันทำไมกูโดนคนเดียวเลย
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นวะ คอปค่าเก็บอะไรมาบางอย่างเหมือนแล้วจะเป็นระเบิด
เฮ้ยตรงนี้มีเหรียญ หัวใจกูเต้นตุบๆเอาของมีของมาคามแล้วหาเทป
ต้องใช้ระเบิดผมมี
หาเทปถังแล้วก็เชือก
ผมมีระเบิดแล้ว
งั้นจะเหลือแค่เทปกับเชือกสินะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยนี่นี่นี่เจอแล้วเจอเชือกแล้วหนึ่งอันเหลือเทป นี่นี่เจอแล้วเทปอีกอันหนึ่งครบละถ้างั้น
ผมวางไม่ได้มันต้องเก็บให้ครบเว้ย
เอาเหรอแล้วถังอยู่ไหน
เออแล้วเทปเองไปเก็บจากไหนอ่ะ
เทปอยู่นั่นน่ะเออ
อ๋อเนี่ยได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วถังตอนแรกเลยไงที่มาถึงมันมันมีถังหล่นลงมา
ไม่รู้แต่กูโดนหลอก
อ๋อผมเห็นถัง
Give me fuel give me fire banana นะ
เสร็จแล้วได้ดำ ทำเผื่อเปล่า ได้แต่ไม้เอาไว้ปลา
ไม่ต้องหรอกอันเดียวก็พอแล้วนี่มันแค่ระเบิดอะไรสักอย่างไม่ใช่เหรอ Let's go เฮ้ยออกมาจากโรงเรียนแล้ว เฮ้ย
ยาสีฟันหมดเหรอ ต้องไปซื้อแล้ว
ออกมาจากโรงเรียนแล้วครับออกมาจากโรงเรียนแล้
จัดไป
วขวามือมี
มีเหรียญ
บาสเกตบอลขี่ต่อขี่ต่อ
เทเลแทบ
อ๋อผีคืออะไร <laughs> jump scare กูมาเลยเวน
ไม่มี
นี่เราออกเลยใช่ไหมเนี่ย
จบแล้วเหรอวะ
เอาออกไม่ได้อ่ะ
บ้ามันต้องไม่ใช่มันต้องเข้าไปในโรงเรียนอีกรอบมั้งเนี่ยกูดูทรงแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
โถ่เอ้ยว่าออกได้แล้วเนี่ยบ้าจริง
เฮ้ยไม่ใช่ด้วยครับ
ๆเอาไม่ใช่เหรอ
เราถูกหลอกให้ติดอยู่ในนี้ตลอดกาล
ไม่นะ อีโพไอเด็กชั่ว
เพิ่ง แล้วสุดท้ายแล้ว ปืนลูกซองไอ้ครับ
เฮ้ย ชี้แล้วยิงใครวะ
ลาก ลากหัวคมคม
เฮ้ย มันตั้งแต่ค้อนกับมีดาบแล้วนะ บอกตรง มีแค่ห้าเมตรอะคุณจะยิงใครอะ ไฟเดอร์
บุเรงนาว
เฮ้ย เอ้าเปิด หน้านี้
เฮ้ย
อะไรไลท์แอนแค่เนี้ย
จบแล้ว
จบแล้วแค่ปาระเบิด แล้วลูกซองมีไว้ทำไมเนี่ย
อะไรวะ
โอ้ไม่สนุกเลยไม่เหมือนไล่ตบพ่อเลยเฉยจบแล้วเอาเอาเอา
เออ